ลุงก่อน
นี่ไปลุงได้เห็นแล้วเห็นแล้ว หักบังแม่
พี่ปิ่นมา สบายดีป้าลุงก่อน ปิ่นมาสบายดีป้าลุงก่อนไวๆ สบายดีป้าลุง ไวๆ สบายดีป้าลุงไวๆ
มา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 
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
อ่ะสบายดี
มัมมัมหักอวยหนี
สบายด
สบายดีกับปิ่นหีน้ามาเนี่ยกว่าเฮ้ยไผสิปิ่นขางใส่
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก อ่ะสบายดี
ไว้ไว้
อ่ะกิ้งกลิงกิ้งกุบอ่ะเห็ดได้ลูกกลิง
สบายดี
บ่เห็ดแต่บ่อยากเห็ด
คันเวลากินข้าวนะคันเอาบ่เอานะบ่ได้แล้ว
อ่ะกลิง ใส่ใส่ใส่ลงมาลง กลิง กลิงกิ้งกุบ
ผูนสายหัวผู
กุบตาแมว
ไผสิเอาน้องแทนไปเลี้ยงนี่มาเอาเด้อพี่น้องตอนนี้กำลังดื้อแฮง
บึ้ง บึ้ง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 
แทน สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงก่อนโอ้ <laughs> สบายดีป้าลุงก่อนโห สบายดีป้าลุงเอ้า เฮียน สบายดีป้าลุง
เล่น
สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุง
นั่นปะเมื่อกี้นี่
สบายดีป้าลุง เอาไว้ อย่ามาใส่เสียง
มัมมัม
เขียนตีดากนะ
มัมยังลูกมัมยัง
ขึ้นมาเด้อแล้วละเด้อ
โอ้เขาบ่อยากดอก
เอ้าเอ้า อ่ะปินนามาปินนามา
นอนพี่น้องมาติละ
อ้าวผู้ใหญ่ก็คอยขึ้นนั่งใกล้กัน
เอาสิขอน้ำมัน
เข้ามานี่เนี่ยแทนกันเลย
อีแม่ได้สอนจะมาอีแม่เอามาอีก
เลยบ่
สิมาหาอาวมันแพท
มึงเพราะว่ามึงบุกกิน
เอาเลยบ่
น่ะ ปลาดู ให้มันไปเองเออ
เบิ่งเด้อฟ้าเฝ้าเด้อ
นานน่ะ
เปิดแล้ว
นาน เปิดแล้วก็นี่ สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง น้อง
เอามาเอายังเอายัง
มามาพี่น้องมาแรงน้ำกัน
สบายดีพี่น้อง
แท็กคืนว่ายังแท็ก
น่ะ น่ะน่ะ
เอามาเอามา เอามา
อันนี้นี่
เอามาเอามา
มามา
ยังไม้ไงยังไง
นั่งลงบ่กินบ่
บางไม้มาเขาพี่
กินยังบ่นี่มิกินโลดก้อยกุ้งนั่นแหละ
เอา ข้างเขา
เขานี่
กิโลกิโล
อืม
อืม
กินข้าวแล้ว
กูว่าจะไปใส่ตุ้มมื้อนี้
สบายดีกว่าลุง
จะกลับ
สบายดีป่ะลุง
กินข้าว
กินข้าวมันกันเด้อ
เอากินข้าวน้ำหนักมาเด้อ
คือมิดเสียงเลยเนาะหมอน้อยๆนี่ได้ยังปิดปาก
กินนี่ครับ น้องเขา
เอาแม่แท้บอกแท้
เออบ่กินก็กิน
สิเขาน้ำลัง แม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนน่ะสิกินน้ำลังพี่น้อง
พัก
เลือดแต่ลายถ้วยได้เขาหลัง
ดูมาน้ำลังเห็นแต่ไล่ถูกไอเด้อ
บังหามกินยังลูกคือมิด หึ
กินผัก
บังหามออกมาที่บ่บังหามบ่กินข้าวนะไว้เอากินข้าวนะ
มามาหาพ่อมา
หามาเบิกกับกาบนะแม่มา
น่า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 
มันบ่กินดอก
กา
ออกมาลูก
น้ำในคลอง
อ้าว
ตา
ยังหึง
แลมองมาเด้อมาเด้อ
เบิกอีเต่าไว้
เต่าเอ้ยเต่าใช้เต่านี่ลูกนี่เต่าบักหลานี่
มันอยู่เอามันอยู่เอา มันกินข้าว
นี่นี่เต่านี่
ลูกอีโน่คือหน้าหน้าใหญ่ประตูว่าแล่
ตอนนี้กูหิวนะหิวนะ
ฮะ
ตั้งน้ำให้แม่นะเว้ย
นี่ลูกนี่นี่นี่ นี่บนนี้เต่ามันนั่ง
ออกมาลูก
ไหนกูหิวนะหิวนะตอน
ออกมาไว้
สบายดีก่อนลุง อืม
มามา
เออไปเลยหาไปเลย
พักนะ
อีโน่มาจ้ะมึงใหญ่ตึกที่กูเด้อ
อิหยัง อิหยัง
มันหล่อได้เฮ้ยกูก็แมวแกน
อืม
มันอีสา
เขาแม่ขาวเขาจะไปกินข้าวนะเขาจะกินข้าวนี่
บ่พ่อหยัง
พอดี
แย่
น้าพี่น้องกินข้าวแรงน้ำการข้าวน้ำล้างหมู
เอา
ครบเต้นพี่น้อง
คันเสียงใหญ่ปานนี้บ่แม่นกบแล้วข่อยว่าป้านขับคองพู้นแหละ ปลาอันหยังเกาะ ปลาหยังเกาะ ปลาโดนี่ปลาหัวใหญ่ๆ ผู้ หายกว่าแม่เฒ่าว่าแต่ไอ้ฮิบบางแรงนี่ กินบ่แม่นกล้วยกินยา กินผัก ข้าวน้ำในแม่ใหญ่
มันฟุ้งใช่บ่
เห็นรู้จักบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยันกูนี่ยันกูนี่กูกินน้ำ
บ่หลาย
ก็น้องแค้นขับเสียนเอารถในโคกระจกออก
รถแมคโครน้องแท่นนั่นแหละ
อืม
พี่น้องเออแค่กินแค่แนวกินหน่อยนะน่ากินแซ่บๆมาท่านพา
พันยัง ข้าวบพัด
โอ้กูดูหางท้องไว้ด่า
กูนี่แล้วกูว่าบ่พัดกระยามเด็กเลย
ข้าวยัง
พัด
ปลา
แล้วปาก
พัดพัด
น่ะมันบอกนี่นะกินแหละยังพัดมันว่ะ
หวานกูมีท้องใส่แล้วเลย
มื้น
เขาจะบุญท้อง
มื้นตอนเช้ามากินโลด
โอ้ยครับ
เขาเงี้ยก็มืออื่น ก็ขับมันจะ
สดเชยสดเชยมื้อน่ะบ่ได้เข้าดอก
หาสิพังเก้าเบิ้นอาทิตย์เนาะ
โอ้ย48นี่นะ บ่อยากบอกไปเลย
เขา ผักมือเดียว
มื้อเดียวนี่แหละ
พี่น้องติ๊บเขามันใหญ่ฮะนะ แค่ได้เห็นหน้าซองถุงบักใหญ่
เขาบ่ได้หมดติ๊บ
มากินไปหลายคำเลย
ก็ว่าได้ไม่ใหญ่ก็จะขายที่เขาใหม่เจ้าน่ะ
ถึงเก้าแล้วบ่
เก่าแล้ว
มีหอดสิบกัน
เขาเห็ดหน้าแซงกูได้บ่
ใครอยู่อัน หือ บ้านเฮือนหินเห็นหน้าแซงนะปีนี้
ว้าย
เห็นบ่กูว่านะดอกมันล้ม
นี่พี่น้อง
บ่
อ๋อ
มือเฮาไปเอาเครื่องนะเนาะเฮ้ย เขาปล่อยน้ำเต็มอยู่
น้ำไม่โอ้
แม่เอามาให้นะแม่
เขาเห็ดกูปี้บ่แม่นกินน้ำไม่โอ้
นี่นะนี่นะนี่นะเพราะ
หน้าเขาเสียใจสู้นะ หน้าให้ใหญ่อันใด
แคมหน้าให้ใหญ่ทางหน้าให้ใหญ่
ว่าอีแหละน้ำเซ่ว่าอีแม่เจียวจะเอาไปดำนาแซง
เขาเห็ดกูปี้บ่แม่นกินในหน้า
เลยครับ
เลยสู้ตาย
นี่มันนะ
ลมเห็ดบ่ได้ดอก
ตัวเหนียว
เขาหน้าแซงกูเกี่ยวกับลมกระแดด
มันเป็นมังโม
มันหนาวขี้เงาะสิลงดำนี่แหละเฮานี่
หมู่ไปนอกตู้บ่ห่ม
ว่าเขาเสียใจสู้ก็ตรงนี้ก็เห็ดปีนะ หน้าแซงกูหน้าให้ใหญ่ๆนะ
เอาไว้ดอกเฮาหนาวๆนี่ พยายามเกี่ยวผัดหมูไปเล่นสงกรานต์เที่ยวแซ่ตัวผัดเกี่ยวเขา
หน้าใหญ่ทางลงบ้านนีนี่บ่
ใช้ข้าว
เขาเห็ดอยู่กูปีในนี่นะ
ฮะ ยังก็ผัด
เขาเคยเห็ด
นะ
เขาเคยเห็ดกู
เมื่อวานยังเกาะ
ใช้ข้าวที่ไปส่งกู
น่ะเขากับอีแม่แต่งไว้หั่นเด้
ปีน่ะพี่น้องเอ้ยไปแจกเขาอัน
โอ้
อา
เอา
ไปอยู่บ้านผัว
อ่ะสบายดีพี่น้องเออสบายดีกว่าล่าแล้วพี่น้อง
ไปกินข้าวหน้าแช่ง
กระติกอยู่ตารางพุ่นนะครับ
เป็นอะไร
พ่อกระโตกแล้วเต้น เออมันแข็ง
แจกเขาเอาวงนะ
อืม
เจ้าเห็ดกูมือนี่คือบ่
มาเผ็ดแล้วของน้าแช่มันแข็ง
เจ้าเห็ดกูมือนี่คือบ่แข็งนะ
แล้ว
จะได้เขาเห็ดเขาหน้าแซงบ่ได้เลยปีนี้ เขายังขึ้นไว้นี่
เป็นหยัง
จะแต่กูได้ยินคนเล่า
ขายบ้านใด
ทางบ้านละห้าเขาเจ้าบอกให้เฮ็ดนะ
เป็นอย่าง
แล้วเออ
โอ้
เอาผู้เฒ่าก็ขึ้นไปเฮ็ดได้จ้ะ
เป็น
กระตกกา
คนก็ได้คน
โอ้ยทางคุณโดนทางบ้านน่ะนะอย่าเข้าไปหาม
บอกให้ลงไปกินอยู่รุม
ห้าม
กระติกอยู่หลุมก็มี
กินหรอ
เนี่ยป้าไปนี้นี่
คิดแล้วมึงสิชอบว่าหยัง
นี่
ยังว่าไปยังก็เฮ้ย
เอากูคาไว้อีกเลย
มันสิจะเอาน้ำแป๊บซี่
เหมือนบ่
ทางบ้าน
มันที่เข้ามานี่แหละ
ตอนนี้พ่นร่องอะนะ
ตามผัก
การซุ่มบ่
คือบ้านอะไร
เฮ้ยยังวะ
เตระบำบ่
แล้วบ้านเก่งมันข้ามเขาเห็ดกูปีแล้วนะ
บึกทง
อ่าฮะ
แล้วเพิ่งส่งเขาไปเหตุเกลือ
แต่
ตันชุมเขาเห็ดคุปปี้
การซุ่ม
เขาอี
บ้านในอิ่มแล้วพี่น้อง
แกโหลดได้
เดี๋ยวก็ไปเอาลูกแก้หาแมวแก้มากินเขา
อยู่รถผม มามา
กันกินเปลี่ยนกันกิน
มามา
เอา
อะตุกอิหยังแท็กอันนี้อะตุกได้นี่แท็ก
เออ
อะตุกได้นี่
ขี่น้ำมันเลย
กะกะได้นี่มามามา มาจกเอามาจกเอา
เอาจะมาอะไรจ้ะ
มามา ยังไงก็ขี้เข่า
เอาโดดกันได้ไปเอา
ท่านก็ขี่น้ำมัน
โอ้ยจ่างเราก็บ่ขี่น้ำบักแท็กนะ เศร้าเศร้า
ลองเบิ่งมาใหญ่เท่าไหร่
ได้ ไปกินยังไงทอน
กูยังจะบาปนะลูก
แล้วพอใต้ข้างก็เร็ว
ไปไวมาไว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเขาน้ำล้างหมู ยังไรเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เนาะ
บ่มีทางว่าสิเห็นไล่ถูกไอ้น่ะ
เดี๋ยวเพียงแต่ไล่อีกอัน
ของคนมีลูก
บ่แม่น บ่แม่นตามเฮ็ดทองเฮ็ดเข็มทองเฮาจังสิเลือดแต่ให้ห้อยกระตุก
ไล่กระเสะ
แล้วก็เอาโทรศัพท์มา
กระเสะบักเสะกระเสะ
บ่แซ่
โทรศัพท์เอาลงเนาะ
บ่พอบ่เลย
แท็กก็ปุ๊บก่อนนะแท็ก
เออแม่นมันบ่เผ็ด
เออไป
บ่วงหนึ่ง
นี่นี่มานี่มาดึงอันนี้ออกให้กูกูสิปูนี่
นึงอ่ะ
ดึงที่นอนนี่
ถ้ามันคือที่ม่วงสุกมันต้องสุก
ดึงออกเบิดนะทั้งพื้นมานั่น เออย่อไป
อืม
น้ำอาบแล้วก็น้ำนะ
ยังหึง
โอ้ยมึงจะมาเข่าบ่อนกูเด้อแท็กเด้อ
จะเบิ่งดูสุกอยู่
คอยเตะคอยเตะกันคอมึงอยู่
เป็นยังหรอก
บ่ต้องเข้ามา
เว้ย
แล้วมันมีแต่ยังมีแต่น้ำแต่ใหญ่อยู่ในเสือนะเรื่อง
เอาแม่พาย แก้ทีมแท็ก
ป้าน่ะมึงเปลี่ยนเสือยังนุ่งเสือแล้วก็ไป
แล้วว่าเสืออันนี้ครับบ่ได้เปลี่ยน
เออ แก้ทีมยังได้เขาบ่อนเขา
ส่งมึงก็แก้คือกันมึงก็ต้องเข้า
จงก็แก้ทีมแผ่นมันหัวขวัญ
ตรงหัวมันดิ
แก้พี่ลงตารางหัวเอ้ย
เดี๋ยวตีน
ให้ไก่นอน
เอาไปของกองไผ่ผู้
เข้าปลาเข้าทะ
เป็นกระเบื้อง
ลง
กูขัวเต็มกระปุกมันเบิดแล้วกูขัวใหม่กูขัวมันเต็มช่องกระปุก
ป่า
กูปิดขัวมันคันซ้ำขาวนะ
ข้าวกระปุกเป็นกระปุกเหลือง
น้องเอ้ย
จะเอา
แรกดึงใหม่
ความเสียบความนัว
วิตามินซี
ไหมกูลูกก่อน
อย่ากินอ่าง
นั่งลง
มึงเอาอีกคำนึงมึงอ่ะ
กินอีกคำหนึ่ง
มันจะหมดตายพร้อมกัน
มึงอยากตายของกูบ้าง
เออ
มึงยังน้อย
ลาเลยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สบายดี
เพราะ